สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเล่นแมป สีนะคะหมายถึงว่าเป็นแมปแบบว่ามันจะมีสีขึ้นแบบนี้แล้วก็เดินตามสีแต่บางอันสีเขาบอกว่าสีส้มอ่อนแต่ว่ามันเป็นสีเนื้อทุกคนเอออาจจะไม่ค่อยตรงสีแต่เราดูสีตรงนี้ไว้อย่าไปเชื่อที่มันเป็นเขียนนะคะทุกคนเพราะบางครั้งอ่ะเขามองสีอะไรไม่รู้นะเขามองเป็นสี สีเนื้อเป็นสีส้มอ่ะไม่แต่ก็มองได้ เพราะว่ามันก็คล้ายๆกันหรือเปล่าไม่ไม่รู้อะ เรามาเล่นแบบนี้ค่ะ คลิปหน้าอาจจะเป็นละครหน้าแต่ช่วงนี้ไม่ค่อย จริงๆอยากอัดละครนะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยอยากก็จริงอยากอัดมากเลยแต่ว่าไม่มีนักแสดงแล้วก็ เออไม่ไม่มีใครจะอัดด้วยไม่มีเพื่อนจะอัดค่ะ ต้องขอโทษด้วยถ้ามีเสียงเข้ามานะคะ เพราะตอนนี้ทุกคนก็คุยค่ะ ตอนนี้เราเพิ่งเข้ามาก็ต้องรอเขาเล่นอยู่นะคะ นี่ทุกคนเราทำเสื้อเองสวยปะ เนี่ย บี ยู เอส ปะ ทำเสื้อเองเหมือนเพื่อนเลย เราทำเสื้อเอง ระหว่างนี้ก็รอ รอมานาน อยากรู้ใครจะชนะนะคะทุกคน รอค่ะ รอไปเรื่อยๆนะคะ เนาะ จริงๆอยากอัดเป็นแบบละครบ้างเหมือนช่องอื่นๆที่เขาเคยทำกันแต่ว่า แต่ว่า ไม่ค่อยมีใครแบบจะเล่นละครกับเราหน่อย ก็ได้ อืมลืมบอกไปถ้าใครอยากเล่นละครกับเราหรืออัดละครหรืออยากเล่นกับเราหรือ อาจ อาจหรอหรือถ้าอยากจะอัดคลิปกับเราก็แอดมาได้เลยนะคะชื่อ นี่นะคะแปะชื่อให้นี่นะคะชื่อ M I L T หกสามห้านะคะ แอดมาได้เลยหรือจะแอดเครื่องอื่น P P I L H สามเครื่องนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่า เครื่องนั้นเป็นเครื่องหลักของเราอันนี้เป็นอีกเครื่องหนึ่งค่ะนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่เครื่องหลักแต่มันอัดได้เพราะว่ามันจะมีเสียงเข้ามา เวลาพูดจะมีเสียงเข้ามาค่ะคน เราก็ไม่ต้องตัดอะไรเยอะแยะด้วย เนาะ นะคะทุกคน ตอนนี้สีเขียวนะคะ นี้สีเขียว ถ้ามีเสียงอะไรเข้ามาต้องขอโทษด้วยนะคะถ้ามีเสียงอะไรเข้ามาต้องขอโทษด้วยเนาะ ถ้ามีเสียงอะไรเข้ามาต้องขอโทษจริงๆนะคะทุกคน ถ้ามีเสียงเข้ามาต้องขอโทษด้วยค่ะเพราะตอนนี้เราไม่ลงคุยอยู่เนาะ ไม่จะได้เล่นแล้ว มันได้สีหมดเกมเหรอ เฮ้ย เนี่ยนะคะ ไงนะคะเจอแล้ว นี่ค่ะสีเหลือง กับไป สีเขียวนะ จะขึ้นไปอ่ะแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้นะคะ ใน ตรงนี้เสียงรบกวนนะคะ <laughs> เฮ้ยตรงนี้ถึงตรงนี้แล้ว ช่องตอนนี้ถ้าเรากำลังคุยอยู่นะคะที่มีเสียงอะไรแทรกเข้ามาต้องขอโทษจริงๆนะคะขอโทษด้วยเนาะ ต้องขอโทษอ้าววิท่าแปลกประหลาด เฮ้ยชนะเฉยชนะเฉยแล้วเต้นท่าอิดอาราบิกเหยียบท่าอะไรอ่ะเหยียบตรงนี้ทำไม ไม่เห็นเหยียบได้เลย <laughs> เดี๋ยวเราคลิปหน้าอาจจะเป็นเบสบอลนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเราเคยเล่นเบสบอลนะคะเป็นเครื่องหลักเราเล่นแบบเล่นเป็นเลยค่ะมีตังค์เยอะมากเลยเนาะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาโชว์ฝีมือนะคะในคลิปหน้าเป็นเบสบอลเลยเนาะ อะไรเนี่ยสีน้ำตาลแดง คลิปหน้าจะเป็นเบสบอลค่ะ อันนี้บอกไว้เลยเป็นเบสบอล เดี๋ยวแบบว่า ถ้าถาม ถ้าจะถามว่าทำไมไม่เล่นหลบหลีกจริงๆชอบเล่นหลบหลีกมากเลยนะแต่ปัจจุบันไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยเล่นแล้วรู้ไหมทำไมเพราะว่าไม่ค่อยชอบเล่นแบบหลบหลีกหลีกสองจุดศูนย์คือชอบเล่น หลบหลีก เมื่อก่อนเนาะมันเล่นง่ายดีลื่นด้วย แล้วเวลาใส่ของใส่ยากใส่ไม่เป็น <laughs> แล้วก็มีอีกอย่างนึงถนัดมากกว่าเนาะคะ อันนี้เลยชอบนะ ชอบแบบว่าอันกับ อืม งั้นเราจะมาเล่นไก่ตากัน <coughs> ตกแล้วเฮ้ยนี่ตกมาสีน้ำเงินพอดีเลย งั้นเราจะมาเล่นประมาณสามตานะคะเราว่าคลิปยาวเนาะ อะไรเนี่ยสียาสีฟัน อันนี้ไม่ใช่ยาสีฟันนี่มันสีฟ้านะคะเนี่ยใช่ไหมคะนี่มันสีฟ้าใช่ไหมคะเนาะสีฟ้า ไม่เสียงเข้ามาก็ขอโทษด้วยไม่ใช่สีนี้เลย
กินถึงน้องเพลงเลยเนาะ
ตอนนี้แข่งกัน สีนี้ใหม่นะคือกินมะม่วงอยู่ <laughs> อะไรอะสีดำเหรอเนี่ยไงอยู่ด้านหน้า ก็เหลือใครบ้างอะด้านบนมีใครอุ้ย ทำไมรู้สึกเหมือนเขาเล่นเก่งๆจังเลย เราเล่นไม่หรือว่าเล่นกากเอง <laughs> แต่เราก็เคยเล่นน้ำตั้งแต่อนุบาลแล้ว ปัจ จะพูดกับ เอฟ ซี เราเคยเล่นตั้งแต่ปัจจุบัน เราเคยเล่นตั้งแต่อนุบาลนะคะทุกคนตอนนี้มีเสียงเข้ามาต้องขอโทษด้วยนะคะ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนต้องขอโทษด้วยเพราะเสียงเข้าเนาะต้องขอโทษด้วย
ประสาททุกวันขึ้นทุกวัน
ต้องขอโทษด้วยค่ะ ต้องขอโทษด้วย
มันซื้อมาทุกวันนั่นแหละมันแอบ
คือเสียงมันเข้าอ่ะ เสียงมัน
ไม่ได้ซื้อ
เสียงมันเข้ามาต้องขอโทษด้วยเนาะ
ไม่มีแม่ดูหมดละถ้ามีแม่ก็เห็นละ ตบกระบาล
มีเสียงมันเข้า
มันซื้อมากระป๋องเดียวแล้วแหละมันใส่ช่องฟิตไว้ มันคงคิดว่าเดี๋ยวกูจะกินเย็นนี้หรืออะไรมันจะสมองมันจำไม่ได้ไงมันรู้แต่ว่า
นะคะทุกคนคือเสียงเข้าหนักมากเลยค่ะ
กินเอากูจะกินตอนไหนไม่รู้แหละ
ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนแต่ที่รู้
คือว่าผ่านปุ๊บกูต้องซื้อกินละ กูค่อยหาโอกาสเอามันก็
รู้จะเป็นหยุดวันนะคะแล้วก็ใกล้เปิดเทอมนะคะเปิดหนึ่งพฤศจิกาเปิดเปิดวันศุกร์เนาะแล้วก็หยุด
มันก็โง่โง่นะมันทำไมไม่ยืนกินหน้าบ้านให้เสร็จไปเลยเนาะ มันกินอย่างนี้มันก็ไม่ได้กินหรอกมันซื้อมาเราก็ไปเราก็เอาไปซ่อนหมด
อีกสองวัน <laughs> เนาะ
นั่นในอีกกระป๋องของเลอะเทอะเลย
อืม
ซื้อแบบซื้อแบบสะใจโอ้โห
ให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน นี่เราเป็นแบบ
จะให้กินฉ่ำๆแล้วบางอาจแช่ช่องฟิตอีกนะ
นี้เราชอบชุดมากเลย ถ้าอยากรู้ว่า
ด่าให้
ทำเสื้อยังไงเดี๋ยว
มันจะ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 ไอ้นี่นะเนี่ย
เดี๋ยวอาจจะมีคลิปสอนเร็วๆนี้นะคะ
ช่องฟิตมันจะจะนี่
แต่ก็ไม่ใช่คลิปต่อไปเพราะคลิปต่อไปจะเป็นคลิปแบบว่า อาจจะเป็นคลิปสั้นนะถ้าเป็น
ถ้าบอกมันรู้มันก็จะ
เป็น ที่มันเป็นสอนทำชุดอะอาจจะเป็นคลิปสั้น
จะถึงจะให้มันไปกินบนบ้านเรื่องกูจะให้มันกิน
มันสามารถทำแบบรูป
กูเอาออกมาเดี๋ยวกูสะสมแล้วกูเอาไปขายกูเอาไปให้พวกมึง
รูปแบบคนได้เลยนะคะ เช่นรูป
เกือบสิบได้ประมาณห้าหกกระป๋องแล้วนะใต้นั่น
รูป รูปรูปรูปแบบอนิเมะหรืออาจจะเป็นเสื้อก็ได้ก็น่าจะได้
เรื่อยๆอ่ะซื้อมาซื้อมาทีวันละกระป๋อง
มันทำได้อะค่ะ อันนี้เราเอาโลโก้มาใส่
ตุ่มไม่ใช่รู้เรื่อง
<laughs> ปกติอันเนี้ย
ได้กี่กระป๋องละตุ่มมันโง่จะตายมันให้
อันปกติอันเนี้ยทำมาประมาณแบบว่า
ได้กี่กระป๋องละ
ปกติอันเนี้ยเก้าโลนะ
ห้ากระป๋อง
แต่อันนี้เราไม่ได้ทำอันนี้ อันนี้เราไม่ได้ซื้อ เพราะว่าเราไม่มีตังค์
ตอนซื้อมาครบสิบกระป๋องอ่ะ
ซื้อเราไม่มีโลนะคะทุกคนเราก็เลยแบบว่า
ไม่ลองกินหรอก
ซื้อไม่ได้เนาะ แต่เราทำเองเลย ง่ายดี เราเป็นคนเราทำเสื้อ อีกเครื่องหนึ่งเครื่องหลักจะมีแบบว่าอะไรอะเดี๋ยวได้นะคะทุกคนเนื้อสีเขียวอยู่ตรงนี้เลย เมื่อกี้เราชนะไปหนึ่งรอบเนาะ เราจะเล่นประมาณ
บ้านตุ่มเว้ย
สามตา อันนี้ตาที่สองแล้วมั้งน่าจะใช่
ตุ่มเว้ยจะตาย
ตาที่สองอุ้ย
เยอะแยะ
เราเล่นสองเป็นสามตา เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินถ้าเล่นหลายตาเนาะ ในตอนนี้แปดนาทีแล้ว คลิปนานเกินไปก็อาจจะแบบ อุ้ยว้าวว้าว เอาสีน้ำเงินเนาะ เอาสีน้ำเงินมาต่อดีกว่าค่ะทุกคน อุ้ยเราจะชนะไหมอ่ะ ยังไงเนี่ย เนื้อของทำไมเขาบอกสีส้มอ่อน เพราะเราคลิกไปแบบ ดูนะคะทุกคน สีฟ้าไฟฟ้าฮะอะไรคือสีฟ้าไฟฟ้า
ซื้อมาเท่าไหร่มันก็หายไปหน้ามัน
นะคะทุกคนอุ้ยเสียงเข้าต้องขอโทษด้วยเสียงเข้า
กูไม่ให้โมโห
เสียงเข้าเสียงเข้าค่ะทุกคนต้องขอโทษด้วยนะคะ
บอกให้รู้กูไปโวยวายบอกว่ามึงไม่มา
ไม่แน่ใจว่าจะถึงแบบว่าสองตาสามตาไม่แน่ใจจะถึงสามตาหรือเปล่านะคะทุก
ตุ่มไม่ให้กินนะ สิบกระป๋องเลยเหรอ
คนเพราะว่า ตอนนี้คลิปอืมเก้านาทีแล้ว คือไม่อยากให้คลิปนานเท่าไหร่ เมื่อกี้เสียงเข้าเยอะมากเลยอะต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่รู้ว่ามันมีแบบได้ยินไหมเนาะ เนี่ยไม่ได้ยินเลย เสียงมันดังมากเลยต้องพูดเสียงกบเกลื่อนไปก่อนจะได้เสียงจะเป็นเขาเนาะ อืม อ่ะ อันนี้เป็นฟ้าค่ะ ฟ้าสุดท้ายแล้วเราจะตายนะทุกคนถ้าตายเราตายก็คือ จบเกมโอเวอร์ค่ะ ไม่ใช่จบโอเวอร์หรอกจะแบบว่า คลิปจบ คนนะ ขอโทษขอโทษด้วยค่ะเสียงเข้าต้องขอโทษด้วยเสียงเข้าต้องขอโทษด้วยนะ สี นี่เป็นอะไรเนี่ย
ไม่ทำอะไรเนี่ย
เออคือสีไฟฟ้า
กินไม่หมดไม่ใช่แล้วเนี่ย ให้ไตโยใส่ถุง ซื้อมาก็จำไม่ได้
อันนี้คือสีอะไร เงินอะไรนะเงินแล้วเครื่องหมายอะไรเงินสิบ
แล้วขวดน้ำไม่ใส่น้ำประปา
ชนะหนึ่ง มันต้องมันเป็นเงินสิบบาทเหรอ
จะบ้าตาย ว่ามันจะอ้วกแตกแล้วน้ำน้ำประปาไตโยนี่เองมันไปใส่
มันได้เงินแล้วมันมีอะไรบ้างอ่ะ
ไม่รู้ว่าใครใส่
มันได้อะไรอ่ะ
เป็นอะไรสมองกลับอะไรขึ้นไหมเอาขวดน้ำไปใส่น้ำประปา
ต้องขอโทษด้วยเสียง อืม ตอนนี้หู คลิปแบบจะนานนะ มันคลิปตอนแบบนานมาก คลิปอาจจะช้าไปมากเลยนะคะทุกคนต้องขอโทษ
มันคงเห็นเรา มันคงเห็นแม่เติมน้ำแบบบางทีมันคงว่ากูอยากเติมบ้าง
ตอนนี้เสียงเข้าไม่ไหวแล้วค่ะ
เรียก
เสียงเข้าไม่ไหวแล้วอาจจะแบบว่าอาจจะไปแล้วก็ได้นะคะเสียงเข้าไม่ไหวแล้ว
เติมน้ำ แล้วมันก็ไม่รู้ว่ามันมีก๊อกน้ำนะ มันเอาขวดน้ำใส่น้ำประปาเฉยเลย
เสียงเข้าไม่ไหวแล้ว
เทน้ำกรอกน้ำประปามาวางไว้
เสียงเข้าไม่ไหวแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวเสียงเข้าไม่ไหวค่ะเสียงเข้าไม่ไหวค่ะ
โอ้โห บ้าบอกินเกือบจะอ้วกกินน้ำประปาไอ้ห่านี้
งั้นคลิปจบแค่นี้นะ
น้ำประปาอะไร หนูบอกเลยหนูจมูกนี่คือข้อดีของการที่หนูจมูกดี
คลิปกันคลิปจบแค่นี้นะคะทุกคนขอโทษด้วยตอนนี้คลิปจบแค่นี้ก่อน
น้ำประปาอะไร มาเปิดก๊อกน้ำกินเหรอ
เสียงตอนนี้เสียงเข้าหนักมากค่ะ
ก็ขวดน้ำอันนี้อ่ะ
ตอนนี้เสียงเข้าหนักมากเลยค่ะขอโทษด้วยค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
แม่เพิ่งจะเทน้ำทิ้งไปเพิ่งจะเอาน้ำออกไป